ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องผมทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมเป็นหยังบ่าวมีจังบ่ถิ่มไม้นี่จักเทียทีนี่เทิงหางบ่วงเทิงอ้อยเขาอืมมันก็ติดหนทางเนาะแล้วสิ่งที่เกิดนี่เป็นหยังจังบ่อยากหางบ่วงทีมันเพิ่นบอกว่าเธอก็ได้ยินจากคุณพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวไปสอบถามคุณพ่อเพิ่นนำว่าเป็นหยังเพิ่นยังเศร้าหางบ่วงมีผลงานพี่น้องเสียดายเป็นหนูทองขาวบักคำโป่งพุ่นละเป็นหยังจังต้องพ่ายกับพวกมายิ่งอย่างเดียวนี่แหละนี่แหละปัญหาเอาเบิ่งเอาพี่น้องผมเป็นเขาว่าสิไปอ้อยอยู่มันเบิดหมองมันเบิดเนาะพี่น้องเนาะเขาเฮาเขาเปลือกเฮานี่พี่น้องนี่กินมื้อเช้าใหม่ๆเลยนี่เหลือแต่หัวนี่บ่วงบาดมันสิกินกันมันกัดไปเบิดแมวมันหูทางกินเป็นบ่วงบ้ามีถือกอยู่หมองหันจังว่าแมวกวนแล้วหนูมันสิออกจังไดพี่น้องนั่นอยู่กองเขากองนั่นบ้ามีก็งงอยู่กองนี้คือหนูหนูมันระวังตัวนะพี่น้องมันจักสิว่าจังใดเว้ยซ้ำพ่อเป็นมุนมุนแมวเหยียบแล้วก็เอามากินบ้ามีห่างไว้หันบ่วงห่างไว้หันถือบ่วงพอดีกองนี่ก็พอแลมแลมโอ้ยจักสิว่าจังใดพี่น้องบ่ได้อ้อยไก่ดอกทางอ้อยไก่แต่ว่ามันเอาไปกินคือคุณพ่อน่ะเพิ่นก็มีประสบการณ์เดี๋ยวเฮาไปสอบถามเพิ่นนำกันของเพิ่นห่างไว้พุ่นเงามันก็เหลือแต่บ่วงกับห้อยเลียดของบ้ามีตัวนึงก็เอาให้เบิ่งแล้วเที่ยวนั้นอยู่นี่นี่ตัวที่สามพี่น้องนี่ตัวที่สาม <laughs> เหลือซ้ำนี่มันสิไปย่างอีหยังนี่แหละครับหนูตัวหนึ่งได้ก็สิไข่อยู่เอ้ยตายขอรอบ่บ่มันแมวกินอีกแล้วเรียนโอ้ยใส่ว่ะครับมีแตาแมวว่าตาไอ้นี่นี่แหละพี่น้องผมเหลียตาสากเหลียตาสากเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่วงปักไว้นี่ก่อนเอาบ่วงปักไว้นี่เหลียตาสากแมวโหดแมวลายแห้งพี่น้องเดี๋ยวไปสอบถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังไดต่อเออจะได้กินอีหยังเอาคนก็สิบังกะโพกอย่างเดียวเท่าแล้วคือเขาบ่สามารถสิใช้บ่วงได้เลยพี่น้องแมวให้ อยู่ไสคือกัน อยู่ มองพุ่นกับแมวกิน เป็นตาเลี้ยใจไทยนี่อันนี้มาน่ะคันบ่ว่าท่วมอยู่กองเขาอีหลีบ่ได้หมูหนูมันระวังตัวพี่น้อง หนูมันระวังตัวแห้งพร้อมน่ะนะ เอาคุณพ่อประสบการณ์คุณพ่อเป็นจังไดก่อน มาหางบ่วงแถวนี้มันเป็นจังไดก่อน
โอ้ยมันแมวหลายแมวอยู่กู้ชีพเนี่ยมันอยู่รอกู้ชีพ
มันอยู่เราคู่ชีพมันออกมาหากินบ่
แมวหาแมวตั้งหกตัวเจ็ดตัว
โอ้
มันมันพวกไอ้อยู่นี่ก็อยาก อยากห่างห่างคือกันแต่ว่ามัน ห่างบ่ได้ห่างไป ปั๊บมันถือคือคันบ่มาจอบ
เออ
แป๊บเดียวมันก็เอาล่ะแมวกินแล้ว เคยถือเขาพวกไอ้กู้ชีพเคยถือกินหลายตัวแล้วแมวนั่น
ย้อนแมว
ย้อนแมวแมวตั้งแมวไม่ลูกอ่อนแน่แมว
อืม
รุ่นใหญ่รุ่นน้อยนี่มันหา แม้แต่ไก่มันยังกิน
ไก่ก็กิน
ไก่ก็กิน
ของผมถือสามตัวลักษณะนี่สามตัว
ลักษณะถือบ่วงไอ้มันแมวกินนี่
ของคุณพ่อถือจักตัวแล้ว
ถือสองตัวกินเบิดเหลือแต่หัวเหลือแต่
เหลือแต่หัว
เหลือแต่ขาก็มี
แบบของผมวางหัน
มันแบบนี้ละเออมันเจ้งว่า ผู้ใดเขาก็ไม่อยากเห็นแล้ว ต้องหาแนวใหม่วิธีใหม่มาเอาวิธีใดจะมาห่างบ่วงไว้นี่มัน กะ แมว
ซ้ำห่างให้แมวกิน
ปัญหา ทำห่างแมวกินปัญหาคือแมวนั่นล่ะถ้าไม่แมวนี่มันหนูหลายอยู่อยู่นี่นะ มันไปกินฮอดพุ่นผมมักเล่นก็ไปกินอยู่หุ่นมือนึงผมต้นตาลนู่น
ต้นตาลพุ่น
อ่า
ของผมถือกอยู่พุ่นหลังหนึ่งถือกกิน
อ่า
อยู่นี่สองหลัง
สองหลังแล้ว
สองหลังแล้ว
เขามากันใจกันถือไป
เอาไปคือกัน
เอาไปคือกันไม่เห็นฮอดบ่วงเอาผ้าบ่วงไปเลยเห็นแต่เลือด
เห็นตะเลียดนั่นแหละครับแมวลาก
เออ แมวลากไปเลยมันถอกัดแล้วมันลากไปให้ลูกมันตัว ก็จังว่ามันมองนี่มันหนูพ่อได้อยู่แต่ว่ามันเห็น
อืม แม่นอยู่หนูมีมันแฉะเนาะ
ปัญหาคือแมว มันแค่
แฉะแบบ ง่อมเลยเวลามันออกมันกินเวลาไหนผมบ่หูเลยผมอยากได้ตัวมันแห้งดีเห็นทีเดียวลิ้นเลียด
อ่าอ่า เออ โอ้ มันปัญหานั่นล่ะคือหนูล่ะคือเคยว่าแล้วเคยบอกเคยเห็นนั่นล่ะ
ครับครับครับ
อ่าเอาอย่างนั้นละมันเออต้องหาวิธีไหม
ครับผมครับผม ครับครับคุณพ่อมาหยังอะไรอย่างนี้
ที่ได้ ฮะ
มาหยังก้นปูบ่
ปู
ก้นปู
ปู
ดังก้นปูดังไฟผิงพร้อมเด้อเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อนี่ล่ะคุณพ่อไก่เฮาจำได้ยินบ่พี่น้องเสี้ยนเห็ด เสี้ยนเห็ดเสี้ยนปลาก้นปูได้หลายบันไดละเย็น
อ่า ไปไหนเนี่ย
โอ้ได้แน่อยู่พี่น้อง
เขาก็มาเขาก็มา
ครับเอาคุณพ่อไปอ้อยเขาต่อกัน
อ่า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 ไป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 
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
คนละใช้คนละลงมาใช้ทงคนละ
ครับครับสิไปบุญแล้วมันบ่ไหวสู่แมวบ่ได้พี่น้อง บ่แม่นว่าตาบ้าวมีเป็นหยังหนูอยู่นี่จังได้ยากแล้วบ้าวมีอยากได้มันก็บ่แม่นตาหนูนกขาวหนูผูกหรือหนูหยังของบ้าวมีก็เอาให้เบิ่งแล้วแม่นบ่ว่าถืออีหยังเนี่ย มีพยานแล้วเด้อพี่น้องว่าหนูอยู่นี่นี่มันได้ยากแล้วก็มีตาแมว มาเอาไปกิน แก้ไขปัญหาหยังบ่ได้คุณพ่อว่ามาจอบมือกับพวกเอามีอย่างเดียวเท่านั้นกะสิห่างบ่วงบ่ได้กิน ไปเฮาไปอ้อยเขากันต่อ สู่พี่น้อง เอาพี่น้องผม บ่าวมีก็ได้มาถึงยามบ่วงถึงอ้อยใบไม้แล้วนะมู่นี่ นี่ถงเขาเหลีย เฮ้อ เอาพูดคุยกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเหตุผลที่อ่า ที่เขาเจ้าบ่อยาก ห่างบ่วงแมว คู่มือคือหลายเถอะบุนี่พี่น้อง แมวหลายหลาย กินหนู แต่อยู่พุ่นกับซี่หาหลังแม่นบ่ล่ะ คันนับเป็นจำนวนหนูกับซี่หาตัว ซี่หาตัวนี่มันบ่น้อยเด้อบาทนี่ ของหนูที่เขาถือกินลงไป จังว่าบ้ามีว่า สิขอ ใส่กระโพกย่างเดียวใส่ช่วงนี้ น้ำจับ หมายมันก็ไข่อยู่ดอกพี่น้องเป็นหน้าบ้ามีเองหกบ่ท่านได้ปรับได้ปรุงเพราะว่าเขาห้ามใส่ยาเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามใส่ยาคายาคาใด กะ นี่แหละครับ พยายาม เอาใจ เอฟ ซี เอาใจสมาชิกเข้านั่นแหละที่ความมากกับพยายามจัดให้มันบ่ได้สองสามมือลงเทียก็ได้ตัวหนึ่งหนูคือเจ้ามือเศร้าเถือก แมวก็กินเห็นว่าสันพยายาม บ่อนไปบ่ทันเด้ ช่วงแต่ว่าคันเล่าสี่ห้าทุ่มนี่ตามที่สมาชิกบอกมันก็น่าสิดีพี่น้องสี่ห้าทุ่ม เขาไปจอบเบิ่งกวางเขามันแฉะมองหันแฉะอีหลีพี่น้องหนูย่านแมวคันถือแมวก็เอาไปกินโลดเฮ้ยอยู่กองเขามันกระโดดคุบจังสีนะ แต่ว่าบ้ามีอยากได้จักตัวเบิ่งสินี่มันเป็นจังไดหนูอยู่หันมันสิขัวแซ่บบ่ความคิดของบ้ามี ถ้าอีกสี่ห้ามื้อบ่ได้ตัวแล้วก็สิปล่อย สิล่ามันไปแล้วต้องยอม ส่วนปลาข้ามองนี่ หมายที่บ้ามียิ่ง ยิ่งแล้วบ่ถือกมันโดด บ่เขากองเขาเลยพี่น้องผมนี่ คือบ่เขากองเขาเอาซะเลย แต่ว่ามีหนูว่ามีเสียงห้องจูดจูดอยู่ นี่ ปลาคาบริเวณนี่ทางลางเป็นสา สวยมาเนี่ยเขาง่ายบ่ท่านได้กินคุ้ยผู้ใดผู้กับบ่ฮู้เฟี้ยงเขาบ่ท่านได้เอาเด้อนี่ นี่เฟี้ยงบ่ท่านได้เอาตามหลักกับบ่ควรจะต้องมาลามหรอกพี่น้องนั่น อยู่หันเขาบ่ฮู้ว่าคุ้ยผู้ใด เลี้ยงของเลี้ยงก็เลยอ่า ก็เลยว่าหยังบ่ท่านได้คันพ่อเขาเจ้าก็สิเขาเจ้าก็สิคิดว่าเฮาง่ายๆนั่นล่ะติ ก็เลยบ่ท่าน ได้เว้ากัน จักแม่นคุ้ยไผพี่น้อง เอามื้อแลงว่ากันไหมตีสามตีสี่พี่น้องผม นี่ละมันพลาดไปแล้วก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มันพลาดไปแล้วก็บ่ว่ากัน สวยมาแล้วบ้ามีสิไปกินข้าวง่าย ปุ่นนะงัว เหยียบย่ำไปแต่อันนั้นบริเวณหน้าเพิ่นดอกพี่น้องผมแต่ว่าหน้าบ้ามีนี่บ่ท่านนาสิมาขอควานคือว่าสิซื้อเฟี้ยงเฮาก็ว่าไปย่างพี่น้องผมพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเอามาเหยียบ มันนอนทับมันฉี่ใส่จังซี่เฮาขายไปเขาเจ้าก็สิบ่อยากมาอัดกวานแม่นบ่ล่ะพี่น้องให้เข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม หนาว จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาน้ำปัก กิริยาท่าทางที่ผู้สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องผมจากนี้ขอไปกินข้าวง่ายก่อนเราก็ย่ามคำมาเฮาก็ยังว่ากันไม่เลี้ยงอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็สิสวยๆนี่ล่ะ ตามที่เห็นแล้วพี่น้องผมมายามแล้วมันผิดหวังผิดคาดจีจังไดเนาะพี่น้องเนาะอืม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม เลง ลงคลิป หาทางสีเรือพี่น้องผมไป